มารับชมกันต่อกับการประเมินคุณภาพทะเบียนยานะคะ เรามารู้จักการพิจารณาทะเบียนยาของทางออสเตรเลียกันค่ะ
จะตัดสินใจยังไงว่าวิธี QBI เนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่า เวลาเขาเสนอมา อย่างแรกก็คือมีการกล่าวอ้างอิงปริมาณขององค์ประกอบของตัวยาสำคัญในผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปไหม ถ้าหากมีก็ต้องตรวจ QBI ไม่ได้ มีการทดสอบ critical testing ของวัตถุดิบของสารออกฤทธิ์ไหมตามหลัก GMP ถ้ามีบางทีอาจจะเอามาเสนอว่าแทนที่ QBI อันนี้แล้วแต่กรณี แล้วก็อย่างเกณฑ์อื่นก็คือมีความพร้อมในการใช้งานของวิธีวิเคราะห์ หมายถึงว่าวิธีวิเคราะห์เนี่ย validate แล้วมีสำหรับตรวจองค์ประกอบในผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปนั้นไหม ถ้ามีก็ควรตรวจ แล้วก็พิจารณาว่าเวลาสปอนเซอร์เสนอมาเนี่ยเขาเสนอว่าเขาอยากทำ QBI เนี่ยกับทุกรุ่นของการผลิต หรือเขาอาจจะขอเป็นแบบหมุนเวียนว่าอาจจะไม่ทุกรุ่น แต่ว่าอาจจะบางรุ่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีข้อจำกัดอื่นด้วย เช่นว่าที่ต้องใช้กับสารหรือองค์ประกอบเนี่ย ถ้ามีการกำหนดนโยบายทางกฎหมายที่ควบคุมการใช้ยา ซึ่งทาง TGA มีที่เขาเรียกว่า poison standard ซึ่งเป็นอาจจะเรียกว่ากฎควบคุมสารพิษ แล้วก็รวมไปถึง permissible indication determination ถ้ามีข้อระบุตามกฎหมายเนี่ย มันต้องเอามาพิจารณารวมกันกับข้อเสนอของการใช้ QBI โดยทั่วไปคือปกติแล้วเนี่ยองค์ประกอบของสารอันไหนที่อยู่ในข้อกำหนด และมีข้อจำกัดจำนวนปริมาณตาม poison standard แล้วก็ permissible ingredient เนี่ยจะไม่เหมาะสมกับการใช้ QBI เนื่องจากว่าจะต้องมีหลักฐานเพื่อยืนยันว่ายาทุกรุ่นที่ทำไปเนี่ยเป็นไปตามข้อกำหนดทางด้านปริมาณ แล้วก็ยังคงปลอดภัย ซึ่งหมายความว่าถ้าเป็นองค์ประกอบไหนที่อยู่ใน poison standard หรือมีอยู่ใน permissible ingredient determination เนี่ยมันจะใช้ QBI ไม่ได้ อย่างไรก็ตาม อาจจะมีสถานการณ์ที่ว่ามันอาจจะใช้ข้อกำหนดตามข้อกำหนดของปริมาณเนี่ยอาจจะแสดงให้เห็นว่าปริมาณเนี่ยควบคุมได้อย่างดีในวัตถุดิบ คืออาจจะไปวิเคราะห์วัตถุดิบในวัตถุดิบแทนที่จะมาวิเคราะห์ในยาที่สำเร็จรูปแล้ว ในกรณีนี้อาจจะเสนอเป็นเหตุผล แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยถ้าหากว่าเป็นยาที่มีปริมาณองค์ประกอบที่ต่ำกว่าระดับที่ทาง ทางนโยบายทางกฎหมายกำหนดไว้ใน Poison Standard เนี่ยก็อาจจะสามารถเสนอว่า ขอใช้ QPI ได้ ทีนี้ มาดูตัวอย่าง เพราะว่าตามคำจำกัดความของยา listed เนี่ยที่พูดไว้ว่าไม่สามารถใช้สารหรือองค์ประกอบอันไหนที่อยู่ในรายการของ Poison Standard ก็หรือกฎที่ควบคุมสารพิษของออสเตรเลีย สารแต่ละอย่างเนี่ยอาจจะมีการถูกอ้างอิงหรือกล่าวถึงว่าถ้าปริมาณเท่านี้ต้องใช้เป็นยาใบสั่งแพทย์ หรือว่าปริมาณเท่านี้ต้องใช้อาจจะใช้เป็น OTC ได้ อันนั้นก็คือ Poison Standard ของ TGA มายกตัวอย่างเช่น ผลิตภัณฑ์วิตามินดี สามารถเป็น listed medicine ได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับปริมาณของวิตามินดีในยาตัวนั้น ทาง Poison Standard ของ TGA เนี่ยผลิตภัณฑ์วิตามินดีได้รับการอ้างอิงให้ใช้ภายในรักษาโรคภายใน oral ระบุว่ายาที่มีปริมาณวิตามินดี 25 ไมโครกรัมหรือน้อยกว่านั้นต่อวันจะไม่ได้อยู่ในข้อบังคับของมาตรฐานสารพิษ ยาที่มีวิตามินดีในระดับที่มากกว่า 25 ไมโครกรัม จะอยู่ schedule ที่ 4 ซึ่งหมายถึงว่าเป็นยา prescription medicine ต้องมีใบสั่งแพทย์ เพราะฉะนั้นยาเหล่านี้จะไม่สามารถเป็น listed medicine ได้ นั่นก็คือหมายถึงว่าสำหรับยา listed medicine เนี่ยต้องมีปริมาณวิตามินดี 25 ไมโครกรัม หรือน้อยกว่า ฉะนั้นจะยืนยันว่ายา listed medicine ที่เขาจะเอามาขายเนี่ยจะสามารถตรงตามข้อกำหนดนี้ได้ไหม ต้องมีการวิเคราะห์เพื่อจะยืนยันปริมาณของวิตามินดีทุกรุ่นของผลิตภัณฑ์ นั่นก็คือถ้าหากว่าผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปไม่ได้รับการทดสอบอย่างสมบูรณ์ อาจจะแล้วก็สามารถเป็น listed medicine ได้ การทดสอบวัตถุดิบก็จะมีความสำคัญมากขึ้น นอกจากนี้เนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดทางด้านปริมาณที่ส่งผลต่อการตัดสินว่าการขึ้นทะเบียนยาเนี่ยจะต้องพิจารณาว่าการลดการทดสอบผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปเนี่ยมีความเหมาะสมไหม เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาโรงงานผลิตเนี่ยบางทีเขาอาจจะเสนอมาว่าขอไม่ทดสอบทุกรุ่นได้ไหมอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นการควบคุมที่เขาต้องเสนอมาว่าถ้าเราไปลดการทดสอบในขั้นหนึ่งจะต้องมีการควบคุมอะไรอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งรวมๆกันแล้วเนี่ยเป็นการควบคุมที่ต่อเนื่องที่ยอมรับได้ แล้วก็จะเน้นว่าเพราะว่าทาง TGA เนี่ย Listed Medicine ไม่ได้มีการประเมินก่อนวางตลาด เพราะฉะนั้นก็จะมีการเน้นในการตรวจทาง post market และรวมถึง GMP เพราะฉะนั้นในกรณีที่ผู้ผลิตไม่ได้วิเคราะห์สารออกฤทธิ์หรือองค์ประกอบที่จำกัดปริมาณในชุดยาเนี่ยการตัดสินจะต้องคือต้องมีอะไรที่สมเหตุสมผลแล้วหลักฐานเหล่านั้นเนี่ยก็จะ ได้ตรวจสอบในระหว่างการที่ TGA ไปตรวจ GMP นอกเหนือจากมาตรฐาน Poison Standard ที่จำกัดปริมาณสารพิษแล้วเนี่ย TGA ก็มีแนวทางทางกฎหมายที่ระบุคำเตือน แล้วก็ข้อจำกัดสารหรือองค์ประกอบบางอย่าง ซึ่งอันนี้ก็คือถึงแม้ว่าจะมีข้อจำกัดหรือคำเตือนเนี่ยสารนั้นอาจจะมีสิทธิ์ใช้ QVI ก็ต่อเมื่อข้อคำเตือนเหล่านี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณยาที่มีอยู่
ทุกคนสามารถรับชมตอนต่อไปจากทางด้านขวาของหนูได้เลยนะคะ